ครับแฟนคลับประจำครับ ขอให้ท่านที่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นคนที่ใจบุญมาก แล้วก็ ขอให้ดูแลคนยากคนจนต่อแบบโปรโมชั่นตลอดไป ครับ
อยากได้เขามากค่ะ อยากได้รถค่ะ
ห้างโลตัสพระราม 1นะครับ เพื่อที่จะมอบรางวัลนะฮะเป็นทองคำมูลค่า1 ล้านบาทนะครับ เจอหรือยังฮะคนนี้แหละฮะ ใช่ไหมฮะ
นี้เลย
คนนี้นะฮะ
วันนี้
ผู้โชคดี
ซ้อม
อ๋อซ้อมอ๋อ
รับ ผู้โชคดีชื่อคุณอะไรครับ คุณทัศน์ณตักไม่ใช่ไม่ใช่ คุณทัศน์อยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ เราบอกแล้วว่าเรามาถึงแล้วนะฮะตอนนี้ชื่อคุณทัศน์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมไม่ใช่
อ้าว ผมก็ถูกทาง คันสุดท้ายนะคันที่3นะฮะ มูลค่าถึง8 ล้านบาทนะฮะเราจะจับแจกกันอีกทีวันที่ 12 พฤษภาคมนะฮะคุณทัศน์อยู่ไหนครับคุณทัศน์ยกมือมาแล้วโอ้โห หน้าตาแบบ หน้าตาดูดีมากนะ
ทำไมเรียกต้องนานไม่มา
ทำไมเรียกตั้งนานไม่มาคุณไปอยู่ที่ไหนมา
ไม่ได้ยิน
ผมอยู่หลังเสา
อยู่หลังเสาอ๋ออยู่ข้างในหน้าตาแบบหล่อเหลาเลยนะเอ้ารู้จักกันเป็นใครครับนี่เป็นใคร
เป็นคนรู้จักเป็นป้า
เป็นป้า
ที่ออฟฟิศ
ป้าที่ออฟฟิศโอ้โห เรียกป้านี่โกรธไหมฮะ
คุณพูดเสียอะไรบอกเป็นป้าที่ออฟฟิศ
มากเลยทำไงดีฮะแต่เขาจะได้ทองล้านแล้วนะ
โอเคค่ะรู้จักค่ะ
รู้จักเลยนะสนิทกันเลยสนิทกันเลยก็คือถ้าได้รางวัลเนี่ยยังไงก็ต้องพาป้าไปเลี้ยง
โอเคค่ะเป็นป้าก็ได้แต่ขอครึ่งหนึ่ง
โอเค ขอครึ่งหนึ่งนะโอ้โหวันนี้ป้ามาเชียร์ด้วยนะ
หรือเปล่าผมเพิ่งเห็นเขาเนี่ยตรงนี้
เอาเหรอ แต่ว่าคุณยังไม่ได้นะ
อ้าว
อ้าว ก็ผมยังไม่เห็นฝาคุณเลย
ตื่นเต้น
มือทำไมต้องสั่นนะ
ไหนดูครับดูก่อนครับ
ถามแค่ดื่มรสชาติอะไรโอ้โหอันนี้ก็สั่นนะคนแจกก็สั่น
ให้เขาสั่นเขาสั่น
อ๋อก็สั่นโอเค
ชื่อทัศน์ครับ
ชื่อทัศน์
อยู่พระประแดงผมก็ไปซื้ออิชิตันเนี่ยแหละกิน
ทำไมเวลาพูดต้องสั่นๆปากสั่นๆ
ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจความรู้สึกผมมากเลยตอนนี้ <laughs> มันตื่นเต้นนะ
ยังไม่ได้ตรวจรหัสเลย
ใช่วันนี้เอามาทั้งสี่ฝาเลยไหม
นะ
เอามาหมดเลยครับ
อ่ะควักออกมาหมดเลย
คว้างมาหมดเลย
เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะฮะดื่มแต่รสชาติเก๊กฮวยนะฮะนี่จะเห็นว่าเป็นฝาสีทองทั้งหมดนะฮะสี่ฝา
ผมมาส่งตัวอย่างผ้าตรงคลองเตยแล้วก็มาหาข้าวกินทีนี้เสร็จปั๊บอยู่ดีมีสายลึกลับโทรเข้ามาครับ
สายลึกลับ ซึ่งมันอยู่ลึกมาก
มีฝารหัสนี้ไหม เงี้ยเราก็แน่เพื่อนหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วพอพูดไปว่าเฮ้ยทำไมเขาจริงจังจังวะ ก็น่าจะใช่แล้วล่ะ
แล้วยังไงฮะแล้วเขาก็
ก็เลยบอกรหัสเขาไปเขาก็บอกว่าเราเป็นผู้โชคดีครับ
บอกรหัส
ไม่รู้เขาบอกเป็นผู้โชคดี
คุณเป็นผู้โชคดีแต่ได้อะไรก็ไม่รู้ คุณรู้ยัง
เหรอ
ฮะ และแล้วนะเป็นผู้โชคดีได้บัตรเติมเงิน300 บาท คุณมองกล้องคุณมองกล้องนะแล้วคุณทำหน้าดีใจใส่กล้องนิดนึงฮะได้300พลิกชีวิตครับพลิกชีวิตแล้วก็คุณเอา300ไปเลี้ยงป้า ท่านนี้นะก็ผมรีบมาจ่าย300เนี่ยแค่นี้แหละแล้วผมจะกลับแล้ว
มาถ่ายรูป
ผู้โชคดีได้บัตรเติมเงิน300 บาทดูหน้าของผู้โชคดีนะฮะดูการดีใจนะปลาบปลื้มมากๆนะฮะเดี๋ยวขอสักกี่พยาน300เอาเก็บไว้ดิว่าของคุณน่ะ
ถ่ายรูปนิ่งอ่ะรูปนิ่งอ่ะ ไม่ก็เก็บไว้ดิ
แล้วคุณก็เนี่ยคุณก็เอาไปเลี้ยงป้า
มา เก็บไว้ก่อน
เรียนเชิญคุณป้านิดนึงฮะไหนๆคุณป้าก็มาแล้วคุณป้ามาไม่ได้นัดกันมาใช่ไหม ตกใจเลยเจ้าตัวตกใจได้แล้วตอนนี้ได้300 บาทนี่จะพาให้เขาพาไปเลี้ยงนะ
ขอแบบว่าครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
150 มากับผม150มากับผม
150 เดี๋ยวขออนุญาตนะมาตรวจรหัสผู้โชคดีนะฮะจะอ่านรหัสใต้ฝานะครับที่ประกาศผลไปเมื่อวันนี้
ดัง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 
203 7977460
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องง่ายขนาดนั้นเลยเป็นอะไรฮะดูรางวัลนิดนึงว่ามันได้อะไร
ครั้งที่ 30 นะคะ ประจำวันที่ 24 เมษายนนะคะ พ.ศ. 2557 รหัสรวยเปี้ยง
ทองคำมูลค่า
1 ล้านบาท และแล้วนะเขาก็เป็นผู้โชคดีได้ทองคำมูลค่า1 ล้านบาทจากอิชิตันนะโอ้โห
เอา 300มาคืนก่อน300
ระหว่างนี้เราฟังมาตั้งนานนะเอา300
300 หาย
บาทเราคืนมาก่อนนะ
เพราะ300นี่เงินส่วนตัวผมเลย
ชื่อทัศน์นะครับเขมทัศน์พิมพ์กวินสิงห์ครับ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ช่วยกิจการโรงงานทอผ้าที่บ้านที่พระประแดงครับ ผมส่งฝาอิชิตันไปแล้วอยู่ดีก็มีคนโทรมาหาผมบอกว่าผมเป็นผู้โชคดีได้ทอง1 ล้านบาท ตื่นเต้นมากครับยังตอนนี้ยังงงๆอยู่เลยนี่จริงใช่ไหมแต่ตอนนี้จริงแล้วล่ะเพราะเราได้ตังค์มาแล้ว อันนั้นกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ ตอนแรกผมยังงงๆอยู่ผมเอ้ยเพื่อนแกล้งปะวะอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบพอเริ่มตั้งสติได้คงใช่แหละ <laughs> ก็เลยมาเนี่ยครับ
แล้วที่บ้านมีหนี้สินอะไรไหมฮะ
มีอยู่
มีเท่าไหร่
โอ้หลายหลายล้านอยู่ครับ อันนี้น่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกัน
มีอะไรที่อยากได้ไหมฮะตอนนี้
มีอะไรที่อยากได้ไหมตอนนี้อยากได้ <laughs> คนพาไปธนาคารก่อนผมรู้สึกผมไม่ปลอดภัย <laughs> ยังไงก็ ขอบคุณคุณตันอิชิตันมากนะครับก็ มีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สำหรับคนที่อยากได้แบบผมนะครับส่งดูครับได้จริงๆครับแต่ขอให้แบบส่งก่อนนะ <laughs> โอเคไหม ตอนแรกคิดว่ามันยากครับพอได้โอ้คิดว่ามันง่ายเลยครับ โสดอยู่นะครับ
อิชิตัน รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โอเคนะครับ